บัดนี้สิเว้าเรื่องหลวงพ่อขี้ไก่โป่สู่ฟัง มีวัดอยู่วัดหนึ่ง มีหลวงพ่อกับเณรน้อยเด้ อยู่นำกันสององค์ พระลูกวัดสึกหนีจากตั้งแต่ออกพรรษาพู้นแล้วล่ะ อยู่นำกันง่อมๆ แง่มๆ แต่กะว่า ป่องๆ แป่งๆ คือเก่าล่ะ บ่ค่อยถืกกัน มักแกล้งกัน มักหยอกกัน หลวงพ่อบัดเลี้ยงไก่ไว้ เณรน้อยกะบ่มักไก่ ฉันจังหันแล้ว ลางเทื่อหลวงพ่อกะมักเข้าแต่ในบ้านบัดนี้ ถิ่มแต่เณรน้อยไว้อยู่วัดอยู่วา เณรน้อยกะดู๋เด้ เณรกะเลยล้างถ้วยล้างจาน อ่านหนังสอกหนังสือ กะขยันหมั่นเพียรอยู่ มันเถาะไป กะสมพ่อสมแม่มาฝากไว้กับหลวงพ่ออยู่ดอก พอตั้งแต่มื้อนั้นละบาดนี้ ฉันจังหันแล้ว หลวงพ่อสิเข้าไปในบ้าน เลยสั่งให้เณรน้อยว่า น้อยเอ้ยน้อย ข้อยสิเข้าไปในบ้านเด้มื้อนี้ เจ้าเบิ่งกุฏิเด้อ อย่าให้ไก่ขี้ใส่กุฏิ ข้อยสิเข้าไปในบ้านจักคราวก่อน
ครับหลวงพ่อ
เณรน้อยก็เลยบอกเณรน้อยแล้ว หลวงพ่อก็เข้าไปในบ้านตั่ว ลางเทื่อกะฉันเพลในบ้านเด้ หลวงพ่อก็เลยปล่อยเณรน้อยอยู่ผู้เดียว พอแต่หลวงพ่อไปแล้วแล้วบัดนี้ เณรน้อยก็สำคัญอยู่เด้ บ่ไล่ไก่บาดนี้ หานอนเว็นเสย หาปูสาดนำฮ่มไม้เสย พอแต่ฮอดวัด ยามหลวงพ่อกลับมาฮอดวัด ขึ้นมากุฏิ โอ้ย ขี้ไก่มันก็เต็มแป้น ห้วย เณรน้อยนี่ มันบ่ได้ย้อนตั่วนี่ ไปอยู่ไสละหือ น้อย น้อย นั่นลงหาส่องหาพู้นแล้วบาดนี้ พอแต่เห็นละลากคอมา โอ้ย เบิ่งแหน่ เป็นหยังนี่นะ เจ้านี่ใช่บ่ได้ดำบ่ได้แดงเลย ใช่ให้ไล่ไก่ไล่กานี่แหม ไก่ขี้ใส่แป้นนี่เต็มเลยนี่ เมี้ยน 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 ว่าซั่น บอกเณรน้อยเมี้ยนขี้ไก่ให้
โอ้ย ผมกะไล่อยู่เด้ล่ะ
เณรน้อยกะเมี้ยนขี้ไก่หั้นตั่ว มื้อนั้นหลวงพ่อก็ โอ้ย คันมื้อหน้าขี้ใส่อีก ข้อยสิให้เจ้าเลีย ยามมื้ออื่นมาบาดนี้ คือเก่า หลวงพ่อสิเข้าไปในบ้าน สั่งเณรน้อย น้อย ข้อยสิเข้าไปในบ้านมื้อนี้ คันปล่อยให้ไก่ขึ้นกุฏิอีก สิให้เจ้าเลียเด้อ
ครับ
ให้ไล่ไก่ดีๆ ข้อยกลับมา คันมีขี้ไก่ ได้เลียแน่นอนละเจ้า
ครับ ครับ
เณรน้อยก็เลย
ผมสิไล่ไก่ครับ
เว้าแล้วหลวงพ่อก็ย่างไปในบ้าน เณรน้อยพอแต่หลวงพ่อไปวิดแล้ว คิดวางแผนแล้ว คิดสิแกล้งหลวงพ่อ
เฮ็ดจั่งใดน้อมึงเด้อหลวงพ่อนี่ แก้เผ็ดหลวงพ่อคัก
คิดวางแผนในใจโดนเติบกะ
ๆ ได้การเลย
เณรน้อยว่า วางแผนแล้วก็เฮ็ดขี้ไก่ปลอมเลยบาดนี้ หาน้ำอ้อยมาเฮ็ดเป็นขี้ไก่นี่ หยอดใส่นำแป้นละ หยอดไว้คือแท้ๆ ดอก พอแต่เฮ็ดแล้ว แล้วก็ไปนอน ทำท่านอนขาขึ้นห้าง ยามหลวงพ่อกลับมาบาดนี้ ขึ้นไปเห็นศาลาขี้ไก่เต็มอยู่ เมิงบาดนี้ว่าซั้น บอกบ่ดำบ่แดง คือคักแท้เณรน้อยนี่ หึ มึงอยู่ไสล่ะหึ ลงไปหาเณรน้อย น้อย มึงอยู่ไสนี่หึ ไปเห็นนอนเซออยู่ ประกอกฟาดหัวพังโลด ไปเมี้ยนขี้ไก่เจ้า ไปเลียว่าซั้น จั่งใดบ่ได้ละมื้อนี้ว่าซั้น เลียอย่างเดียวเจ้า เว้ากันว่าจั่งใด กินกินกิน เณรน้อยกะ
โอ้ย
หลวงพ่อก็สูนเด้ กิน เจ้ากินขี้ไก่ล่ะ มื้อนี้ล่ะ เจ้าสิได้กินขี้ไก่ เณรน้อยกะ
ครับ
ก้มลงเลียขี้ไก่แล้ว หลวงพ่อคุมให้เลียขี้ไก่ แนวขี้ไก่ปลอมเนาะ มันเข้าแผนเณรน้อย เณรน้อยก็เลยเลียกิน เลียไปเลียไป ใกล้สิเบิดซุกองแล้ว หลวงพ่อก็สงสัยตั่ว ฮ่วย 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 มันคือบ่เหม็นคือบ่หยังวะ มันคือจั่งเป็นตาแซ่บแท้ว่าซั้น เณรน้อยว่า
แซ่บหลายหลวงพ่อ ซิมเบิ่งแหมหลวงพ่อ
ไสเบิ่งกันนะ แต้มมาซิมเบิ่ง หืม อีหลีตั่วล่ะน้อยว่าซั้น เอาจั่งซี้เด้อว่าซั้น มื้ออื่นนี่เจ้าปล่อยให้มันขี้ใส่หลายๆ โลด บ่ต้องไล่เด้อว่าซั้น เดี๋ยวข้อยกลับมาข้อยสิกินดอก เจ้าอย่ากินหนีจากข้อยเด้อ อย่ากินเบิดก่อนข้อยเด้อ
ครับ ผมสิจ่งไว้หลายๆ เด้อครับ
ยามมื้ออื่นมาหลวงพ่อก็เข้าไปในบ้านอีกบัดนี้ แต่ปานนั้นกะบ่ลืมสั่งเณรน้อยเด้ ย้ำเด้ บอกเณรน้อยอย่าไล่ไก่ พอแต่หลวงพ่อมาเห็นแล้ว บาดนี้ ลูบปาก ว้าย สบายแล้วมื้อนี้ ขี้ไก่ก็เต็มเดิ่นวัด ขี้ไก่อีหลีเด้มื้อนี้ หลวงพ่อขึ้นไปก็แกะขี้ไก่ เณรน้อยขึ้นมาจอบเบิ่ง
กินเด้อ กินเด้อ กินแล้ว กินแล้ว
โอ้ย ห่ามึงเอ้ย ขี้ไก่ตั๋วนี้ ขี้ไก่อีหลี ตายแล้ว น้อยเอ้ยน้อย ตักน้ำมาให้แหน่ ฮากแตดฮากแตน ไล่ขี้เพลี้ยออกเด้อหลวงพ่อบาดนี้ เณรน้อยก็หัวว่าซั้น หลวงพ่อก็เลยไล่ฆ่าเณรน้อยบาดนี้ เอามึงตายคักคัก
ผมบ่ได้เฮ็ดเด้หลวงพ่อ ผมบ่ได้เฮ็ด
ไล่ฆ่าเณรน้อยอ้อมวัดอยู่บาดนี้ จนไทบ้านได้มาห้ามพู้นล่ะจึงเซา